ขอบสนามหามมาเล่า ข่าวบอลมันๆที่ท่านไม่ต้องอ่าน แค่มาที่นี่ผมจะอ่านให้ฟัง หากท่านถูกใจกดไลค์คลิปไว้ด้วย เฟอร์กี้หวังเนย์มาร์เดินรอยตามเมสซี่โรนัลโด เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ออกมาแสดงความเห็นว่าลีโอเนลเมสซี่สตาร์บาร์เซโลนากับคริสเตียโนโรนัลโดดาวดังของเรอัลมาดริดคือ สอง นักเตะที่ยากที่จะหาใครมาเทียบได้ของวงการฟุตบอลในปัจจุบันนะครับ พร้อมกับส่งสารถึงเนย์ม่าร์กองหน้าแซมบ้าของทีมเจ้าบุญทุ่มว่าให้ยกระดับตัวเองขึ้นมาสู้กับ สอง แข้งต่างดาวนี้ให้ได้ครับ ซึ่งเฟอร์กี้ครับคุ้นเคยกับโรนัลโดเป็นอย่างดี เพราะเคยอยู่กินด้วยกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดมา หก ปีเต็มๆก่อนที่นักเตะเนี่ยจะขอย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันเก้า ส่วนกับเมสซี่นะครับแม้ไม่เคยร่วมงานกันตรงๆ แต่ปีศาจแดงแมนยูของเขาเนี่ยก็โดนเมสซี่และบาร์ซ่าสอนบอลมาในรอบชิงแชมเปี้ยนลีกถึง สอง ครั้ง สอง คานด้วยกันครับ
เจ้าก็ต้องมองไปที่สโมสรอย่างบาเยิร์นบาร์ซ่าเรอัลมาดริดแล้วก็แมนยูที่ผลิตนักเตะแบบที่คุณพูดถึงเนี่ยแต่เว้าตรงๆนะผมบ่แน่ใจว่าผู้ใดสิโดดเด่นขึ้นมาในตอนนี้เนย์มาร์ได้รับการกล่าวขานมาอย่างหลายเกี่ยวกับศักยภาพของเขา แต่ผมคิดเบิ่งว่ามันเป็นสิ่งที่เฮาเบิ่งว่ามันจะเป็นไปตั้งตามนั้นได้บ่แน่นอนว่าหลายๆคนที่ผมคุยนำนี่ต่างพากันเว้าฮอดเขาอย่างยกย่อง แล้วตอนนี้ผมอยู่ยูไนเต็ดอ่ะแอนเดอร์สันก็เว้าถึงความยอดเยี่ยมของเด็กน้อยผู้นี้เด้บางนี้โอ้เป็นตะเก่งคักก็หวังว่าเขาจะเป็นคนต่อไปที่แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์แบบที่เมสซี่กับโดเฮ็ดให้เห็นแล้ว ผมเชื่อว่าเด็กน้อยคนนี้แหละครับต้องขึ้นมาเป็นแบบโดกับเมสซี่ได้แน่นอนครับฟันธงจนหมุนเอเล่เลยครับ
ขอบสนามต้นตำรับเสียงแรกแห่งประเทศไทยที่อ่านข่าวบอลมันๆให้ท่านฟังโดยท่านไม่ต้องอ่านเอง หากท่านฟังและชอบใจอย่าลืมไลค์คลิปไลค์เพจเพื่อติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเรา ขอบคุณมากครับ